สวัสดีค่ะทุกคนเอค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amy Lifestyle นั่นนี่แหละนะคะ แล้วก็วันนี้พาเชฟพี่แมวมาร่วมในคลิปนี้ด้วยนะคะ เนื่องจากก่อนหน้านี้นะคะ มีหลายๆคลิปเลยนะคะ ที่เอได้ทำเป็นคลิปนะคะ เกี่ยวกับการแนะนำงานนะคะ มีการประกาศรับสมัครงานมาทำงานที่นิวซีแลนด์ด้วย แล้วก็ช่องทางต่างๆนะคะ ที่เอได้แนะนำนะคะ วิธีการสมัครงานให้เพื่อนๆได้ลองไปสมัครกัน แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะสนใจงานต่างประเทศมากๆเลยนะคะวันนี้ก็เลยจะ พาพี่แมวเนี่ยมาแชร์ประสบการณ์มาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ฟังนะคะเป็นประสบการณ์ที่พี่แมวเคยทำงานต่างประเทศมานะคะ ว่าเคยได้ไปทำงานประเทศไหนมาบ้าง ก็คือเป็นการเล่าสู่กันฟังเนาะว่าประสบการณ์การทำงานของเชฟนะคะ พี่แมวเป็นเชฟเนาะเชฟไทยน่ะ พี่แมวเคยไปทำงานต่างประเทศไหนบ้างคะเผื่อ เพื่อนๆพี่น้องๆนะคะ สนใจงานต่างประเทศก็จะได้เก็บข้อมูลไว้นะคะ เพื่อที่จะมองหางานนะคะ แล้วก็สมัครงานกันต่อๆไปเนาะเริ่มแรกเลยนะคะ พี่แมวนี่ก็คือเป็นทำงานเป็นเชฟไทยนะคะ มีประสบการณ์ก็เยอะเหมือนกันก็ให้พี่แมวเป็นคนพูดแล้วกันแนะนำตัวเนาะเริ่มแรกเดี๋ยวจะให้พี่แมวเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังว่าเรียนจบอะไรมาคะถึงจะได้มาเป็นเชฟแล้วก็ไปทำงานต่างประเทศได้
เรียนจบด้านอาหารการโรงแรมวิทยาลัยอาชีวะ
ชลบุรี
ชลบุรี
อืม
จบมาแล้วก็สมัครงานได้งานโรงแรมทำงานโรงแรมนั้น
ครัวไทยหรือครัวฝรั่ง
งานโรงแรมในครัวมันต้องทำทุกอย่างในครัวนั้นอืมมันไม่แยกเพราะว่ามันเป็นโรงแรมเล็กๆอืมทำครัวรวม
ทำ ทำครัวรวมอืม ทำอยู่โรงแรมแถวแถวไหนเอ่ยในในกรุงเทพ
แถวสุขุมวิท
สุขุมวิททำนานไหมกี่ปี
ทำห้าหกปี
ห้าหกปีเนาะได้ได้เป็นตำแหน่งอะไรคะตอนนั้น
อืม ตอนนั้นได้ได้เป็นเอ่อตำแหน่งกุ๊ก
แล้วการเริ่มต้นที่คิดว่าอยากจะไปทำงานต่างประเทศเนี่ยคิดตั้งแต่เมื่อไหร่เริ่มมีความคิดขึ้นมาขึ้นมาในหัวเราเนี่ยเมื่อไหร่
ความคิดของไอ้เชฟทุกคน
ความคิด
ก็อยากได้เงินเพิ่มคิดมาตลอดว่าเราจะไปทำงานใน อ่าต่างประเทศได้อย่างไรเราก็คิดมาตลอด
พยายามคิดตลอดว่าเราคือเราอยากจะสานฝันตัวเองไปให้ถึงต่างประเทศ
คิด ใช่คิดมาตลอดมีความคิดที่ว่าเราต้องไขว่คว้าแล้วก็เราต้องหาช่องทางในการที่จะ
อืม คือพยายามหาช่องทางหาหาข้อมูลดู
หาข่าวสารข้อมูลแล้วก็
ดูข่าวอืม
เอ่อ
พยายามหาข่าวต่างการประกาศรับสมัครงานอยู่เรื่อยๆอยู่เสมอใช่ไหม
ใช่เมื่อก่อนเมื่อก่อนยังไม่มีโซเชียลเป็นแค่หนังสือพิมพ์เราก็เปิดหนังสือพิมพ์
อืม อืม ดูจากหนังสือพิมพ์เนาะใช่ยังไม่มีสื่อออนไลน์
ใช่ดูจังไม่มีสื่อออนไลน์
แล้วทำทำงานที่โรงแรมแถวๆที่สุขุมวิทเนี่ยกี่ปีถึงได้งานไปทำงานต่างประเทศ
ทำอยู่หกปี
หกปีแล้วเราได้ได้งาน ดูจากที่ไหนมีเพื่อนแนะนำมาหรือว่าเราดูจากหนังสือพิมพ์
มีเพื่อนแนะนำมา
เพื่อนแนะนำมาแล้วประเทศแรกเลยที่เราได้ไปคือประเทศไหนแล้วเราได้ไปยังไงเรามีขั้นตอนยังไงเราเราถึงได้ไปประเทศนั้น
ประเทศแรกก็คือประเทศเกาหลีใต้
ประเทศเกาหลีใต้เพื่อนแนะนำมาใช่ไหม
เพื่อนแนะนำมาเพราะว่าเพื่อนเพื่อนเขาได้งานอีกที่หนึ่งแต่ตำแหน่งงานที่เกาหลีใต้ที่เขาเอ่อสมัครไว้อะมันไม่มีคนเขาก็เลยเอ่อขาดคน
ขาดคนขาดคนพอดีก็เลยเพื่อนก็เลยดึงไปคือสมัครพูดคุยกับนายจ้างโดยตรงป้าหรือว่าสมัครยังไง
อืม ใช่ สมัครผ่านคนทำงานที่เกาหลี เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงนายจ้างได้เพราะเราก็ต้องสมัครเพื่อนอืม
ก็คือ ส่งเอกสารให้กับเพื่อนเขาไปให้นายจ้างอีกทีนึงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ที่เกาหลีใช่ ใช่
อ๋อ ก็คือเราเราไม่ได้พูดคุยกับนายจ้างเกาหลีโดยตรงเพราะว่าเราเข้าถึงเขาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่เราเข้าเข้าเข้าไม่ถึงเขา
อืม
ตอนนั้นตอนเริ่มแรก
แต่ สุดท้ายเราก็ได้เซ็นเอกสารเซ็นสัญญาว่าจ้างอะไรเรียบร้อยเราก็ได้งานก็ได้มีการยื่นวีซ่าเรียบร้อยใช่ไหม
ใช่แต่ไอคุณสมบัติของเราเราต้องดำเนินการเองเพราะว่าในขั้นตอนการทำงานต่างประเทศมันมีขั้นตอนการทำเอกสารอยู่
อืม เยอะแยะมากมายหลายขั้นตอนแล้วคือเราเตรียมเอกสารเองทั้งหมดแล้วก็
เยอะแยะมากมาย เราเตรียมเอกสารเองทั้งหมดต้องไปอ่าทำเองที่เมืองไทย
ส่งไป อืม
เอกสารนั้นต้องประทับตา
กระทรวงต่างประเทศอะไรอย่างงี้คือเดินเรื่องเดิน
เดินเรื่องเอง
การทำเอกสารเองทั้งหมดนะตั้งแต่อยู่ประเทศไทยตั้งแต่ตั้งแต่นับหนึ่งตั้งแต่เอกสารตั้งแต่เริ่มแรกเลยแล้วก็เอกสารการสมัครทั้งหมดก็คือส่งไปทางเพื่อนหรือว่าส่งไปให้นายจ้างเลย
อืม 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 ส่งไปเอ่อทางเพื่อน
ให้เพื่อนเขาติดต่อให้
เพื่อนเขาติดต่อให้
อ๋อก็คือผ่านเพื่อนเนอะตอนนั้นเสียค่านายหน้าด้วยหรือเปล่า
ผ่านเพื่อน ตอนนั้นเนี่ยค่าอะไรต่างๆถ้าเรียกว่าค่านายหน้าก็ไม่เชิงก็เป็นค่าน้ำสินน้ำใจนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนั้นอืม
อืมก็คือ ก็คือเสียให้เขาแหละเนาะเออเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนหางานเองด้วยตัวเองก็คือผ่านผ่านคนนี้มาแล้วก็คือได้งานที่เกาหลีใต้เนี่ย
ใช่อืม ใช่ อืม
contract ตอนนั้นได้กี่ปีเริ่มแรก
contract ปีต่อปี
ได้ปีหนึ่งอืมแล้วก็พอครบปีแล้วก็ต่อที่นู่นเลยหรือว่า
อืม ต่อที่นู่นเลย
ต่อที่นู่นเลยอืมแล้วทำที่เกาหลีเนี่ยทั้งหมดกี่ปี
อืม ทำที่เกาหลีทั้งหมดสามปีแต่แต่ไปอืม
สามปี สามปีใช่ไหมแล้วก็ร้านเป็นร้านอาหารไทยที่เกาหลีใช่ไหม
เป็นร้านอาหารไทยที่เกาหลี
อืมอยู่เมืองอะไรพอจะบอกได้ไหม
อยู่โซล
อยู่กรุงโซลเลยอืมแล้วพอหลังจากนั้นทำไปกี่ปี
อืมโซลเลย
มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรต้องมีการกลับเมืองไทยไหมหรือว่าทำยาว
ทำ ก็ไปกลับไปกลับเมืองไทยอยู่สามรอบ
สามรอบก็คือทำยังยังทำอยู่ที่กรุงโซลเกาหลีประมาณสามรอบแล้ววีซ่าได้ทั้งหมดกี่ปี
อืม ใช่อืม อืม สามปี
สามปี
อืม
แล้วหลังจากหมดสัญญาว่าจ้างหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไงถึงมีการได้กลับเมืองไทยเกิดมีอะไรขึ้นหรือว่ายังไง
ที่กลับเมืองไทยอ่ะเพราะไอ้นายจ้างเขามีโปรเจกต์ที่จะไปเปิดร้านอาหารที่อเมริกาก็ก็เขาให้สมัครวีซ่าไปทำงานอยู่ที่นู่นแต่วีซ่ามันทางนู้นมันยากเขาให้กลับมารอ
ก็คือตอนนั้นนายนายจ้างคนเดียวกันเนี่ยแหละเขา
อยู่ที่เมืองไทย อืม
จะเขามีโปรเจกต์เขาจะเปิดร้านที่อเมริกาใช่ไหมเขาก็เลย
อืมร่วมกับเพื่อนเขา
ร่วมกับเพื่อนมีหุ้นส่วนอยู่ที่นู่นเขาก็เลยเออเออแนะถามถามพนักงานที่ร้านว่ามีใครสนใจอยากจะไปไหมเราก็สนใจอยากจะไปเราก็เลยแบบเตรียมเอกสารเตรียมค่าใช้จ่ายเพื่อที่จะยื่นไปแล้วเขาก็บอกว่าพอเตรียมที่จะยื่นแล้วเขาก็บอกว่าให้กลับไปรอที่เมืองไทยก่อนใช่ไหม
คนที่อยู่ที่นู่น อืม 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 ใช่กลับมาก่อน
กลับไปรอก่อนแล้ว
กลับมารอก่อน
รอรอรอนานไหม
รอนานมากรอที่เมืองไทยนานมาก
เกือบปีป่ะหรือว่า
ปีกว่า
ปีกว่าเลย แล้วผลออกมาคือยังไง
อืม ผลออกมาก็คือไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน เพราะ
เพราะ อ่า ตอนนั้นเศรษฐกิจทางนู้น ทางอเมริกาคนเขาตกงานเศรษฐกิจไม่ดี
อืม
เขาต้องการคนบ้านเขาทำงานมากกว่าคน
อ๋อ ก็คือเขายังไม่อยากได้ต่างชาติอืม
คนประเทศอื่นใช่อืมเขาให้
ตอนนั้น
ให้คนบ้านเขาทำงาน
ตอนนั้นก็เลยไม่ได้ ไม่ได้วีซ่าอ่าอเมริกา
ไม่ได้วีซาโดนปฏิเสธวีซา
แล้วพอหลังจากนั้นก็กลับไปทำงานที่กรุงโซลอีกไหม
ตอน ใช่ กลับไปอีกรอบหนึ่ง
ก็กลับไปอีกรอบหนึ่ง ทำไปเรื่อยๆจนสักพักได้กลับมาเมืองไทยหรือเปล่า
อืม
หรือว่าไปไหนต่อ
ทำไปสอง ทำไป สองสาม เดือน เรารู้สึกว่าเรา มันไม่ทันแล้ว เงินเดือนมันน้อยเกินเราเรารอวีซาตั้ง
อืม
เอ่อ นาน แต่ผลวีซาออกมันไม่ได้อย่างที่เราหวัง ก็คือกลับไปทำเงินเดือนน้อย เราก็ ค มองหาช่องทางอื่น
มองหาที่อื่นก็ตัดสินใจว่าไม่ทำแล้ว เพราะว่ารายได้ค่าจ้างค่อนข้างที่จะไม่ได้มาก คือตอนนั้นตีเป็นเงินไทยประมาณกี่หมื่น
อืม
ที่บอกว่าไม่ ไม่ไม่เยอะ
สามสามหมื่น กว่า
สามหมื่นกว่าน้อยเนาะอืม
สามหมื่นกว่าน้อยน้อยมาก อืม
แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาอยู่เมืองไทย
อืม
แล้วมาหางานต่อใช่ไหมมา
ใช่
หางานยังไง ได้งานที่ไหน มาเริ่มหางานได้ยังไง
อ่า
ติดต่อกับใคร
เริ่มหางานจาก อ่า เว็บไซต์ ตอนนี้ ช่วงนี้จะมีเว็บไซต์หางานต่างประเทศ
เว็บไซต์หางานต่างประเทศแล้วอืม
มา อืมประกาศรับสมัคร
แล้ว อืม
แต่ อ่า ช่วงที่เราหางานน่ะ ก็มีเพื่อน เพื่อนเก่า เพื่อนเก่าโทรมาว่ามีตำแหน่งว่างอยู่ที่นิวซีแลนด์ ก็เลย ก็เลยลองสมัครดู อ่า ตัวนี้เป็นการสมัครนายจ้างโดยตรง
อืม พอดีว่ามีเพื่อนที่สนิทกันมาตั้งแต่อยู่ที่ประเทศไทยเนี่ย เพื่อนสนิทเป็นเพื่อนสนิทมาตั้งแต่เรียนมา
เพื่อนเรียนเรียนด้วยกัน
เขา เขาทำงานอยู่ที่นิวซีแลนด์อยู่แล้วแล้วพอดีตำแหน่งงานที่ร้านที่เพื่อนคนนี้เขาทำอยู่อ่ะ
อืม
มันว่างพอดี ก็เลยเออแนะนำให้พี่แมวเออสนใจมาไหม ก็ได้เออมีการ contact ติดต่อกับนายจ้าง นายจ้างก็เป็นคนไทยด้วย ก็คือได้มีการพูดคุยกัน แล้วก็เตรียมเอกสารเพื่อที่จะยื่นวีซ่า ทุกอย่างก็คือมีการดำเนินการเรียบร้อยหมดแล้ว ก็คือเอกสารก็มีการเตรียมยื่นเอง ทำอะไรเองที่เมืองไทยด้วยตัวเองหมดทุกอย่าง แล้วก็คือยื่นสมัคร วีซ่าโดยตรงด้วยตนเอง แล้วก็มีการ
อืม
ให้นายจ้าง support ให้ ก็คือไม่ได้ผ่านนายหน้า
อืม
ไม่ได้มี agent ไม่ได้เสียค่านายหน้ากับเพื่อนด้วยใช่ไหม
ไม่มีอืม
แต่ช่วงนั้นเหมือนที่แม่บอกว่าทำวีซ่าไปที่ไหนเอ่ย ไปเที่ยวกับ
ไปเที่ยวญี่ปุ่น
ไปเที่ยวญี่ปุ่น พอดีว่าที่ครอบครัวของพี่แม่เขาอยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วก็พ่อแม่กำลังทำวีซ่าไปเที่ยวพอดี
อืม
ตอนนั้นก็เลยได้ทำวีซ่าท่องเที่ยวไปกับกับพ่อกับแม่ที่ญี่ปุ่นไปกี่เดือน
ใช่ไปเที่ยว ไป
ทำวีซ่าไปกี่เดือน
ไปเที่ยว สาม เดือน
ระหว่างที่พี่แม่ไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นก็คือ ตอนนั้นได้มีการติดต่อกับนายจ้างแล้ว แล้วก็ได้มีการแบบพูดคุยว่าเออจะสมัครงานสนใจตำแหน่งที่ประเทศนิวซีแลนด์แล้วพอดีเกิดอะไรขึ้นนายจ้างที่ประเทศนิวซีแลนด์
อืม อืม
เขาบินมาทำธุระที่ประเทศไทยพอดี
ใช่ใช่
แล้วจังหวะนั้นน่ะพี่แมวไม่ได้อยู่ประเทศไทยก็คืออยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วทำยังไงเอ่ย
ญี่ปุ่นอืม ก็เราก็ต้องอ่ารีบกลับมาสัมภาษณ์
รีบบินกลับมาสัมภาษณ์เพราะว่างานสำคัญกว่าเที่ยวเนาะเพราะว่านายจ้างเขามีระยะเวลาที่มาที่ประเทศไทยอะไม่นาน
ใช่
เพราะฉะนั้นก็รีบ
ใช่ครับเขา
บินกลับมาด่วนเลยใช่ไหม
รีบบินกลับมาเพราะเขานัดเจอแล้วก็นัดสัมภาษณ์
พอนัดเจอ แล้วสัมภาษณ์แล้ว
แล้วก็อ่าเขาจะดูพูดคุยว่าโอเคไหม
พูดคุย
ถ้าโอเคเขาจะเอาเอกสารเราไป
อืม
เอกสารเราไป ทำเอกสาร support เราให้แล้วก็
support เพื่อที่จะยื่นวีซ่า
ใช่อืม
อืม ก็คือพอพูดพูดคุยกับนายจ้างเรียบร้อยแล้วก็คือนายจ้างโอเค ที่จะรับเราที่จะสปอนเซอร์ให้
อืม
แล้วก็ไปยื่นวีซ่า คือตอนนั้นยื่นเอง หรือว่านายจ้างไปยื่นให้
ตอนนั้นทางเราอ่ะยื่นเอง
ยื่นเองที่ประเทศไทย
ยื่นเองที่ประเทศไทยแต่เขา
อืม
support เรื่องวีซ่าให้
อืม support ทุกอย่างก็คือเอกสารทางนายจ้าง แล้วก็ค่าใช้จ่ายเราเป็นคนออกเองปะ
ใช่ ออกเองแต่ไม่มีค่านายหน้าไม่มีอะไรทั้งสิ้น
ออกเองหมดเลยอืม ไม่มีไม่ได้เสียเพราะว่าเพื่อนแนะนำงานให้นะ
อือฮึ
และระหว่างที่ อ่ายื่นยื่นเรื่องที่ประเทศนิวซีแลนด์ไปแล้ว
อืม
ก็ยังอยู่ประเทศไทยก็รอวีซ่าอยู่แล้วก็
ยุบ
ยังไงต่อ รอวีซ่า
ระหว่าง ระหว่างที่รอวีซ่าอยู่อ่ะโอ้สมัครงานไว้หลายที่มาก
หลายที่อืม
หลายที่มากมีที่หนึ่งเขาเอ่อเรียกไปสัมภาษณ์ test อาหารแล้ว
มีหลาย ๆ ที่เอ่อติดต่อเข้ามา
อืม
อย่างเช่น มีบริษัทอะไรบ้างที่มีการสมัครไปไหนลองเล่าให้ฟังคร่าวๆ
มีบริษัท
อืม
เขาให้ไปทำงานอยู่ที่เมืองจีนแล้วก็ไปทำงานอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ด้วยเป็นภัตตาคาร
อืม อืม เป็นเชฟไทยเหมือนกัน
เป็นเชฟไทย
ก็คือไป
รายได้รายได้ค่อนข้างดีแต่ไปสัมภาษณ์งานก็ผ่าน
ดี ผ่านเหมือน
ไป test อาหารก็ผ่านเขาตกลงแล้วว่าจะรับเขาเขายื่นข้อเสนอให้ว่า
ตกลงว่าจะรับ อืม
เอ่อเขาเคยทำวีซ่าให้กับหลายคนเขาขอพาสปอร์ตเก็บไว้กับเขา
อืม อืม
เพื่อทำวีซ่าให้ถ้าผ่านแล้วเขาจะได้มั่นใจว่าเราไปทำงานกับเขาแน่นอนเราก็เลยต้องบอกกับเขาไปตามตรงว่าเราอ่ะตอนนี้เราทำวีซ่าอยู่แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่าน
ทำวีซ่าของนิวซีแลนด์อยู่
ทำ วีซ่าของนิวซีแลนด์อยู่แต่เราก็ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านแต่ถ้าผลวีซ่าออกมาแล้วอ่ะถ้าไม่ผ่านเราเราขอโอกาสตรงนี้ได้ไหมเพราะว่าตอนนี้รออยู่
อืม อืม อืม
อืมมันก็รอเป็นเวลานานแต่ผลวีซ่าออกมามันก็ผ่านอืมเราก็เลย อ่าทางบริษัทเขาก็ทางบริษัทเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรถ้าคุณอ่าผ่านแล้วคุณก็ไปทำงานตรงนั้นเผื่อคุณมีประสบการณ์เพิ่มขึ้นแล้วคุณอยากมาทำงานกับเราก็มาได้
ยังไม่ได้ตกลงที่จะรับที่จะทำงานเพราะว่า อ่ารอวีซ่านิวซีแลนด์อยู่ใช่ไหมวีซ่านิวซีแลนด์ยังไม่ออกนะ
อืมใช่ ขอโอกาส
ขอโอกาสแบบว่าเผื่อ
ว่าให้เผื่อวีซ่าออก
เผื่อไม่ผ่านเผื่อวีซ่าไม่ผ่านแล้วขอกลับมาทำเก็บเป็น
อืม อืม
choice ไว้เออ
อืม
อันนี้เขาก็โอเคเนาะเขาก็แบบตอนแรกเขาก็รับแล้วแหละใช่ไหมแล้วมันมีอ่ะไปประเทศอื่นอีกไหมที่เคยเล่าให้ฟังว่าเคยไปอินโด
เขาก็โอเคเขาก็
ช่วงที่รอวีซ่านิวซีแลนด์ก็คือไปอินโดมาด้วย ตอนนั้นไปทำอะไรที่อินโดไปทำงานอีกร้านไทยอีกที่หนึ่งที่อินโดด้วยไหนเล่าเล่าซิว่าไปทำอะไรที่อินโดมาแล้วสมัครงานตำแหน่งเชฟใช่ไหม
อ๋อ ใช่ ก็ ใช่
ไปยังไงเริ่มทำไมถึงได้ไปอินโดทำไมถึงแล้วเราได้ไปทำงานที่อินโดไหม
มีเชฟเขาติดต่อให้ไปทำงานที่อินโด เพราะว่าเป็น project ของ อ่า คนอินโดที่เขาจะเปิดร้านอาหารไทย
อืม
ก็เขาไม่สะดวกที่จะเดินทางมาเมืองไทย เขาก็เลยให้เดินทางไปที่อินโดเลย เพื่อจะไป test อาหาร
ก็คือไป test อาหารดูแล้วก็ไปพูดคุยไปสัมภาษณ์กันกับอ่าเจ้าของที่อินโด
ไป test อาหารดูอืม ใช่ เจ้าของที่อินโด
แล้วสรุปเป็นยังไงบ้างไปไปที่อินโดเป็นไปทำอะไร
ไปที่ อิ ไปที่อินโด เอ่อ ร้านอาหารของเขามีหลายร้านมาก
อืม
ประมาณ สิบ ร้าน เขาเปิดใกล้ ๆ กันก็มี เขา
อืม
เอ่อ ค่อนข้างที่จะมี เอ่อ ธุรกิจเยอะ อืมเขาจะเปิดร้านอาหารไทยอีก
อืม
อีก อ่า ร้านหนึ่ง test อาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืมการ test อาหารอืม
เขาก็
ผลเป็นยังไง
เขาก็บอกว่า เดี๋ยวเขาจะลองคิดดู
อืม
อืม เดี๋ยวเขาจะลอง เอ่อ
ปรึกษากันดู
ทำปรึกษากันดู พอเรากลับมา
อืม
ถึงที่เมืองไทย แล้วคนที่ไปด้วยเขาก็ไม่รู้คำตอบ
คนที่ไปด้วยก็ ก็คือเป็นคนไทยเป็นคนแนะแนะนำไป
เป็นคนไทยเป็นคนแนะนำไป เขาพาไป
อืม
ไปเขาก็จะให้ไปทำงานด้วยกันอะ สองคนแต่เขา
อืม
เขาจะให้เราทำงานเป็นหลัก แต่เขาจะอยู่ที่เมืองไทย เสร็จแล้วเขาก็ไม่ได้รับข่าวจากทางนู้นอีกเลย
อืมก็สรุปว่าได้งานไหมที่อินโด
แล้ว ก็สรุปว่าเขา project นั้นเขาไม่เอาอืม
ไม่เอาไม่สำเร็จ
ไม่เอาเพราะว่าไม่สำเร็จ
ก็สรุปว่าประเทศอินโดก็คือไม่ได้งานเพราะว่า project เขาไม่สำเร็จนะคะแล้วช่วงเนี้ยที่มีการไปทั้งประเทศอินโดไปสัมภาษณ์ของจีนที่จีนน่ะได้ก็คือขอเขาเก็บไว้ก่อน
อืม
แล้วสุดท้ายก็มารอวีซ่ารอวีซ่านิวซีแลนด์เหมือนเดิมพอหลังจากที่วีซ่าไปแล้วผลออกมาก็คือรอรอผลออกมาเป็นยังไงบ้าง
ผลออกมาวีซาก็ผ่านแล้วอืม
ก็วิ ใช้ระยะเวลานานกี่เดือนในการรอวีซ่า
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งเกือบสองเดือน
ใช่
ก็ได้รับวีซ่าไปทำงานที่นิวซีแลนด์นะก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะเพราะตอนนั้นก็คือเอ่อหลังจากที่กลับมาจากประเทศญี่ปุ่นไปเที่ยวคือกลับกระทันหันเลยเปลี่ยนตัวกระทันหันเลยก็ต้องกลับมาเพื่อที่จะคุยกับนายจ้างแล้วสุดท้ายก็ได้รับวีซ่าไปทำงานที่นิวซีแลนด์แล้วก็เตรียมตัวที่จะบินไปทำงานที่นิวซีแลนด์นะคะประสบการณ์ของพี่แมวนะคะก็มาเล่าสู่เพื่อนให้ฟังนะคะว่าพี่แมวเคยมีประสบการณ์ในการได้ไปทำงานต่างประเทศเคยได้ไป
อืม อืม อืม
test อาหารที่ต่างประเทศมาด้วยนะคะอย่างไปประเทศอินโดนีเซียนะคะก็คือมีการได้ไปคุยเกี่ยวกับการที่จะไปทำงานที่อินโดนีเซียแล้วก็ได้มีการไป test อาหารที่นู่นกับพูดคุยกับนายจ้างที่นู่นนะแล้วก็ไปมีการสัมภาษณ์กับบริษัทที่จะส่งเราไปทำงานที่ประเทศจีน
อืม
ซึ่งบริษัทนี้รู้สึกว่าเขาจะรับพี่แมวไปทำงานแล้วแหละแต่ว่าพี่แมวบอกว่าขอที่จะรอวีซ่านิวซีแลนด์ก่อนเพราะว่าอยากจะมาทำงานที่ประเทศนิวซีแลนด์มากกว่าแล้วก็ประเทศเกาหลีประเทศแรกๆเลยที่เคยไปทำงานมาประมาณสามปีเนาะไปไปกลับไปกลับประมาณสาม
ใช่ อืม
สามครั้งใช่ไหม
ใช่
อืมแล้วสุดท้ายก็ก็มาได้รับวีซ่าที่ประเทศนิวซีแลนด์เป็นประเทศปัจจุบันที่อยู่มานี้อยู่มากี่ปีแล้ว
นิวซีแลนด์ อืม อยู่มา สิบ ปีแล้วปีนี้ปีที่สิบ
สิบปีแล้ว ทำไมถึงเลือกที่จะอยากได้อยากมาทำงานที่นิวซีแลนด์ไม่อยากไปประเทศอื่นที่มี choice ให้เลือกเยอะๆเพราะเหตุผลหลักๆ
เหตุผลหลัก ๆ ก็คือ ประเทศที่
ที่นิวซีแลนด์
อ่าประเทศนิวซีแลนด์ดู ดูแล้วรายได้
จะดีกว่าทางแถบนู้น
จะดีกว่าทางแถบนู้นอยู่แล้วอืม
แล้วแถบนู้น รายได้จะอยู่ที่เป็นหลักสองสามหมื่นใช่ไหม
ใช่ อยู่ประมาณนี้
เกาหลีตอนนั้นก็ประมาณสามหมื่นใช่ไหมแล้วถ้าจีนจีนประมาณเท่าไหร่สองสามหมื่นเหมือนกัน
ใช่ จีน จิ อ่า ตอนนั้นน่ะคุยกับเขาโดยตรงเลยว่า อ่า รายได้ที่เขาให้ได้เท่าไร
อืม
เขาให้ได้ประมาณ สามหมื่นห้า
สามหมื่นสามหมื่นห้าก็คืออันที่จีนเนาะ
สามหมื่นห้า แล้วก็มีโบนัสมีอะไร
เขาจะมีโบนัส
ให้อืม
ต่อปีให้ แล้วสรุปก็คือนิวซีแลนด์นี่คือได้เยอะที่สุดนิวซีแลนด์นี่ได้ประมาณมากมากกว่าสามหมื่นห้าใช่ไหมมากกว่าเนาะ
นิวซีแลนด์ก็ได้ อ่า เมื่อก่อนน่ะ ก็ได้พอ ๆ กันนะ ที่นี่อะอืมที่นี่
แถบแถบบ้านเรา นี่มันคล้ายๆยุโรปเนาะ
ที่นี่มันคล้าย ๆ ยุโรปอืม
คล้ายๆยุโรปมันจะเป็นแบบเป็นแบบ
ออสเตรเลีย ใช่ไหม
คล้ายๆมีความเป็นเป็น
เราเรารู้จักออสเตรเลียมากอืม
มีความเป็นฝรั่งมีความเป็นอังกฤษใช่ไหมเราก็อยากเปลี่ยนมาอยู่แถบที่เป็นแบบสไตล์ยุโรปบ้างคล้ายๆยุโรปแต่นิวซีแลนด์เขาไม่ได้เป็นไม่ได้อยู่ฝั่งยุโรปนะนิวซีแลนด์เขาอยู่ฝั่งที่อยู่ใกล้ๆอยู่แถบของออสเตรเลียคือไม่ได้อยู่ยุโรปนะทุกคนบางทีทุกคนอาจจะเข้าใจผิดว่าอยู่ยุโรปไม่ใช่นะคะก็คือสรุปว่านิวซีแลนด์ดีที่สุดนะใน
อืม อืม ยุโรป อืม
choice ที่มีประสบการณ์ในการสัมภาษณ์งานมาอ่าแล้วมีการทำงานมาลองหลายๆที่เกาหลีจีนอินโดที่ญี่ปุ่นก็เคยไปทำเนาะแต่ว่าที่ญี่ปุ่นไปแค่ระยะสั้นนะที่ญี่ปุ่นไม่ได้ทำนานนะคะก็เลยไม่ได้เอามาพูดให้ฟังสักเท่าไหร่เนาะก็คือประสบการณ์ที่พี่แมวเคยได้ทำมาก็คือมีหลายๆประเทศเลยนะแต่สุดท้ายก็มามาอยู่ที่นิวซีแลนด์เป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดแล้วนะที่เราได้อยู่จนถึงปัจจุบันนี้ประสบการณ์การทำงานทางด้านเชฟเนี่ยมากี่ปีรวมๆทั้งหมดเลย
รวม ๆ ทั้งหมดเลยก็ประมาณเกือบ ยี่สิบปี
เกือบยี่สิบปีโหนานเหมือนกันเนาะก็คือสั่งสมประสบการณ์มาเยอะเออก็เป็นว่าวันนี้ก็ไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับการประกาศรับสมัครงานอะไรนะคะแค่แค่มาแชร์ประสบการณ์การเคยทำงานมาเนาะไปทำงานต่างประเทศนะหลายๆประเทศแล้วมีประเทศไหนที่เคยไปมาบ้างแล้วก็อาจจะมีเพื่อนๆพี่น้องๆที่เป็นเชฟที่ดูช่องนี้อยู่ก็อาจจะเออฉันทำงานอยู่ที่นู่นที่นี่ที่นั่นนะถ้าใครแบบว่าเอออยากจะแบบมาพูดคุยกันก็คอมเมนต์ข้างล่างได้ว่าเราเออฉันอยู่ประเทศไหนนะฉันอยู่ประเทศนู่นประเทศนี้ประเทศนั้นก็คอมเมนต์คุยกันได้นะว่าเป็นประสบการณ์มาแชร์สู่กันฟังว่าแต่ละประเทศเป็นยังไงบ้างนะสุดท้ายนี้อยากจะพูดส่งท้ายอะไรบ้างเผื่อน้องๆพี่ๆคนที่กำลังมองหางานเชฟไปทำงานอยากไปทำงานต่างประเทศอาจจะเป็นตำแหน่งอื่นอาชีพอื่น
อืม มาแชร์ประสบการณ์ อืม คนที่
เออ
คนที่พยายามที่จะมาทำงานต่างประเทศอะ
จะ
สิ่งสำคัญเลย คุณได้มาอยู่แล้ว
อืม
ถ้าคุณให้โอกาสกับตัวเอง ให้ตัวเองได้มองหาช่องทางอื่น แล้วก็มีความพยายาม อย่าโละ
หาข้อมูลอืม
หาข้อมูลอย่า อย่าแม้แต่จะหยุด ถ้าคุณทำงานอยู่ คุณทำงานที่ไหนคุณก็เหนื่อยหมด แต่ว่า ค่าแรงแต่ละประเทศมันจะไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
คุณลองคิด
สวัสดิการไม่เหมือนกัน
สสวัสดิการไม่เหมือนกันฉะนั้นน่ะ
อา
ช่องทางที่คุณจะได้มาอะ มันเป็นโอกาสที่คุณให้กับตัวเองคุณต้องไขว่คว้าให้ได้
ต้องไขว่คว้าให้ได้ด้วยตนเอง
คุณต้องหา
อืม
หาทาง
ให้ได้ตั้งใจพยายาม
ให้ได้ด้วยตัวเอง คุณอย่าไปเสียค่านายหน้าให้กับคนอื่น คุณมีความสามารถ คุณต้องหาช่องทางหรือหาโอกาสให้
หางานด้วยตัวเองได้ ไม่ได้ยากเกินไป
กับไม่ไม่ยากเลย
ถ้ามีความสามารถ
อืม
มีความพยายามก็พยายามหางานด้วยตัวเอง
อืม
สมัครงานด้วยตัวเองกับนายจ้าง
อืม
อย่า คือแนะนำอย่าไปเสียเงินเยอะดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้มี
ใช่
เอ่อ พวกนายหน้า พวกอะไรคน พวกหลอกลวงก็มี ก็ต้องเช็คข้อมูลดีๆนะ
ใช่
ก็สำหรับคนที่มีคุณสมบัติไม่ถึง ยังไม่มีคุณสมบัติครบ ก็พยายาม รีบ หารีบเตรียมคุณสมบัติเรา ถ้าเราไม่มีอะไรเราก็ต้องรีบเรียนตอนนี้รีบเพิ่มคุณสมบัติเข้าไปนะคะอาจจะใช้เวลา
อืม
สองสาม ปี ก็อาจจะสมัครได้ก็ได้เนาะ
อืม
นำประสบการณ์ ของเชฟที่ทำงานต่างประเทศในหลายประเทศแล้วก็ที่เคยสมัครงานมามาฝากเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคนนะคะ ก็อาจจะเป็นข้อมูลเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆพี่น้องๆเชฟแล้วก็บุคคลที่กำลังหางานต่างประเทศได้บ้างนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง เอ ให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องของพี่แมวด้วยเดี๋ยวจะขึ้นช่องพี่แมวให้นะคะ ถ้าใครอยากติดตามช่องพี่แมวก็ไปกดติดตามกดกระดิ่งกดถูกใจไว้ช่องพี่แมวได้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนเท่านี้นะคะ แล้วกลับพบกับเราอีกนะคะ ในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย